สามทุ่มยี่สิบเจ็ด สามทุ่มยี่สิบเจ็ด ของ วัน ศุกร์ที่สิบสองกันยายน รอบครึ่งนะเป็นสามสองรอบ รอบครึ่งกว่ากว่า วิ่งจากวิ่งจากสาม เจ็ดนาทีมาถึงนี่สามทุ่ม สิบสี่เอ้ยสิบห้า วิ่งครบหนึ่งรอบ สามทุ่มยี่สิบสอง วิ่งถึงจุดขนาดนี้สามทุ่มยี่สิบสี่ แล้วก็ย้อนมาจุดเดิมแล้วก็ เหนื่อยเลย ย้อนกลับไป ตลาด ก็ค่อยว่ากัน วิ่งย้อนกลับเนี่ย วิ่งออกเส้นเดิม เหนื่อยเลย ใกล้ถึงละ คิม